สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 12 นะคะ คืนวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ผลปรากฏว่าเบอร์ลี่แพ้เชลซีไป 0-2 เชลซีได้ประตูจากเนโต้นาทีที่ 37 และเฟอร์นันเดสนาทีที่ 88 ลิเวอร์พูลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-3 ฟอเรสต์ได้ 3 ประตูมาจากมูริลโลนาทีที่ 33 ซาโวน่านาทีที่ 46 และกิฟส์ไว้นาทีที่ 78 บอร์นมัธเสมอกับเวสต์แฮม 2-2 โดยบอร์นมัธได้ประตูมาจากทาวเวอร์เนียยิงจุดโทษนาทีที่ 69 อูนาวนาทีที่ 81 ส่วนเวสต์แฮมได้ 2 ประตูมาจากวิลสันนาทีที่ 11 และ 35 วูฟแฮมตันเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซ 0-2 พาเลซได้ 2 ประตูมาจากมูยอสนาทีที่ 63 และปีโน่นาทีที่ 69 ไบรตันชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 โดยไบรตันได้ประตูมาจากเวลเบกนาทีที่ 71 กินเชลวูดนาทีที่ 84 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูมาจากเตียโก้ยิงจุดโทษนาทีที่ 29 ฟูแล่มเฉือนชนะซันเดอร์แลนด์ 1-0 โดย 1 ประตูของฟูแล่มได้มาจากฮิมิเนสนาทีที่ 84 นิวคาสเซิลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 นิวคาสเซิลได้ 2 ประตูจากบาร์นส์นาทีที่ 63 และ 70 ส่วนซิตี้ได้ 1 ประตูมาจากดีอาร์สนาทีที่ 68 ไปดูกันที่ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 12 ซึ่งยังลงแข่งขันไม่ครบนะคะ อาร์เซนอลอันดับที่ 1 ลงแข่งไปเพียงแค่ 11 นัด มีอยู่ 26 แต้มค่ะ เชลซีอันดับที่ 2 เก็บ 3 แต้มมาได้สำเร็จนะคะ 12 นัดพวกเขามีอยู่ 23 แต้ม ส่วนอันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ 12 นัดมี 22 แต้ม อันดับที่ 4 คริสตัลพาเลซ 12 นัด 20 แต้ม อันดับ 5 ไบรตัน 12 นัดมี 19 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 6 ซันเดอร์แลนด์ และอันดับที่ 7 คือบอร์นมัธ แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสียนะคะ อันดับ 8 ท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะ 11 นัดมี 18 แต้ม เช่นเดียวกันกับอันดับที่ 9 แอสตันวิลล่า อันดับที่ 10 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับที่ 11 ลิเวอร์พูล โดยลิเวอร์พูลแข่งขันไป 12 นัดนะคะ ส่วนอันดับ 12 เบรนท์ฟอร์ด 12 นัดมี 16 แต้ม อันดับ 13 เอเวอร์ตัน 11 นัดมี 15 แต้ม อันดับ 14 นิวคาสเซิลค่ะ 12 นัดมี 15 แต้ม อันดับ 15 ฟูแล่ม 12 นัดมี 14 แต้มนะคะ อันดับ 16 ฟอเรสต์ 12 นัดมี 12 แต้ม อันดับ 17 เวสต์แฮม 12 นัด 11 แต้ม อันดับ 18 ลีดส์ 11 นัดมี 11 แต้มค่ะ อันดับ 19 เบอร์ลี่ 12 นัดมี 10 แต้ม และอันดับที่ 20 วูฟแฮมตัน 12 นัดมีเพียงแค่ 2 แต้ม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 ลงสนาม 2 คู่นะคะ คู่แรกลีดพบกับแอสตันวิลล่าเวลา 21 นาฬิกา ขณะที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับสเปอร์ 23 นาฬิกา 30 นาที คืนวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันเวลา 3 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ